กองทัพไทยเตรียมพร้อมสูงสุดสำหรับการรับมือกับเหตุการณ์อันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา ในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์ ประธานการประชุมสภากลาโหม มอบแนวทางให้กองทัพไทย ในการปฏิบัติงานที่สำคัญและย้ำให้มีความพร้อมสูงสุด ในการรับมือกับเหตุการณ์รุกล้ำอธิปไตย ซึ่งเป็นความกลัวของทุกชาติในโลกใบนี้ แต่ที่นี่มีเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญและน่าสนใจอีกหนึ่งประการคือการพัฒนาขีดความสามารถในการต่อต้านโดรน การพัฒนาทักษะและเทคนิคในการต่อต้านโดรนเป็นเรื่องที่สำคัญมากในยุคที่เทคโนโลยีการรบกลายเป็นสิ่งที่สำคัญและมีผลกระทบต่อการรบในทุกมุมโลก รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มอบแนวทางให้กองทัพไทย ในการปฏิบัติงานที่สำคัญ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองเรื่องหลักคือการถวายความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์และการสนับสนุนสำนักพระราชวังและรัฐบาลในการจัดงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพและความนับถือต่อพระองค์ การปฏิบัติงานป้องกันประเทศเป็นเรื่องที่สำคัญมาก และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ขอให้กองทัพไทยเร่งรัดและลงรายละเอียด ในการดำเนินงานเพื่อให้มีผลลัพธ์ที่เป็นรูปธรรมและสามารถรับมือกับเหตุการณ์อันตรายได้อย่างเป็นระบบรวมทั้งการประสานกับส่วนราชการภายในและภายนอกกองทัพ นอกจากนี้ยังมีการเร่งรัดในการดูแลสิทธิกำลังพลที่เสร็จสิ้น จากภารกิจราชการสนามและการพัฒนาขีดความสามารถในการใช้และต่อต้านโดรนซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญในการป้องกันประเทศในปัจจุบันและการดูแลและสนับสนุนชุดผู้สังเกตการอาเซียนหรือ เอ โอ ที ซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญในการเตรียมพร้อมกองทัพในการรับมือกับเหตุการณ์อันตราย การเตรียมพร้อมและพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพไทยเป็นเรื่องที่สำคัญมากแต่เมื่อพูดถึงการต่อต้าน โดรนมีความคิดเห็นและความคิดแตกต่างกันอยู่บ้างคือการวางแผนการต่อต้านโดรนอย่างไรเพื่อให้มีผลมากที่สุดและการใช้เทคนิคในการต่อต้านโดรนอย่างไรเพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุด คุณคิดอย่างไรกับการพัฒนาขีดความสามารถในการต่อต้านโดรนคุณเห็นว่าการเตรียมพร้อมและพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพไทยเป็นเรื่องสำคัญอย่างไรมีความคิดเห็นและความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ชวนคุณเข้ามาพูดคุยและแบ่งปันความคิดเห็นกันได้ที่นี่